วิธีสร้างสุขจากปัญหาด้วยหัวใจ The Series ซีรีส์นี้ที่จะทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาในชีวิต และพบกับความสุขได้อย่างแท้จริงค่ะ และใน EP นี้ค่ะ เราจะไปพบกับวิธีการแก้ไขปัญหาที่จะสามารถทำให้เรามีความสุขได้ในพีระมิดข้อที่ 2 นั่นก็คือ
การรู้ใจตัวเอง
เป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ เพราะวิธีนี้จะสามารถทำให้เราเลือกใช้ชีวิตได้ด้วยตัวของเราเอง แต่ในสมัยนี้ผู้คนต่างๆ การเปิดรับข่าวสารที่มากขึ้น มือถือเพียงเครื่องเดียวสามารถรับรู้ถึงความต้องการของคนอื่นได้ และตัวตนของคนอื่นได้เช่นกัน และสุดท้ายเรามักที่จะหลงลืมความเป็นตัวเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเราจะมีวิธีรู้จักตัวเองได้อย่างไร และมีแนวทางให้ทุกคนลองไปปรับใช้ดูค่ะ แนวทางที่ณัฏฐ์ใช้เนี่ยสุดท้ายก็ไม่พ้นจากการตั้งคำถาม และอยากให้ทุกคนลองตั้งคำถามกับตัวเอง แต่คราวนี้ณัฏฐ์อยากให้ทุกคนเตรียมกระดาษขึ้นมา1แผ่นค่ะ กระดาษ A4 1แผ่น พร้อมกับปากกา1ด้าม แล้วตีตารางค่ะ แบ่งเป็น2ฝั่ง แบ่งเป็น2ช่อง ช่องที่1เราเขียนคำว่าชอบลงไป และช่องที่2เราเขียนคำว่าไม่ชอบลงไปในนั้นค่ะ แล้วเราให้เวลากับตัวเราเองประมาณสัก 20 นาที ลองคุยกับตัวเองดูค่ะ เราชอบอะไร ให้เขียนทั้งหมดลงไปในฝั่งที่เราชื่นชอบ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมกินข้าว เรากินอะไรชอบอะไร เขียนลงไปทั้งหมด ฝั่งที่เราไม่ชอบ ให้ใช้ปากกาสีแดงนะคะ แล้วเขียนลงทั้งหมดลงไปว่าเราไม่ชอบอะไร เราไม่ชอบโดนบ่น เราไม่ชอบถูกดุ เราไม่ชอบคนไม่ตรงต่อเวลา เราชอบอะไรและเราไม่ชอบอะไร ให้เขียนลงไปอย่างชัดเจน เขียนลงไปให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วลองใช้เวลาอยู่กับสิ่งเหล่านี้ดู ลองให้เวลากับตัวคุณดู หลังจากนั้นเมื่อครบเวลา 20 นาที หรือถ้าหากว่าใครใช้เวลาได้สั้นกว่านั้น ยินดีด้วยค่ะ เมื่อเราเขียนทั้งหมดลงไปแล้ว เราลองวงดูค่ะว่ามีอะไรบ้างที่เราชอบ และเราสามารถนำไปพัฒนาให้เกิดเป็นรายได้และอาชีพของเราได้ และมีอะไรบ้างที่เราไม่ชอบ และเรากำลังทำมันอยู่ในปัจจุบัน ลองดูสิคะว่าอะไรที่เราชอบ อะไรที่เราไม่ชอบ แล้วเลือกเพียง 5 ข้อจากทั้งหมดในแต่ละช่อง เลือกสิ่งที่คุณชอบและอยากที่จะทำเพียงแค่ 5 ข้อเท่านั้น และเลือกสิ่งที่คุณไม่ชอบมากที่สุด 5 ข้อ จัดลำดับลงมาค่ะว่า 1-5 ข้อใดคุณชอบมากที่สุด และจัดลำดับลงมาค่ะว่า 1-5 ข้อใดที่คุณไม่ชอบมันเลย เมื่อคุณได้ทั้ง 5 สิ่งที่ชื่นชอบและ 5 สิ่งที่คุณไม่ชอบ ลองนำสิ่งนั้นทั้งหมดมาประมวลดูค่ะว่า ตอนนี้คุณกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่หรือเปล่า หรือตอนนี้คุณกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบอยู่หรือเปล่า บางครั้งบางทีเราอาจจะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตค่ะ แต่เราไม่เคยถามตัวเองเลยว่าเราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไร แต่เรามักจะเลือกทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบมันหรอก แต่คนอื่นเขาบอกว่ามันดีนะ หรือเราอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราชื่นชอบ เพราะเราคิดว่ามันมีอย่างอื่นที่อาจจะทำได้ดีกว่า สุดท้าย
การรู้ใจตัวเอง
จะทำให้คุณหาคำตอบในชีวิตได้ง่ายขึ้น และนี่เป็นเพียงบทเรียนเล็กๆ ที่ณัฏฐ์ใช้ในการให้ลูกศิษย์หาตัวเองให้เจอ และยังมีบทเรียนอีกมากมายค่ะ ที่เราสามารถใช้ได้ ณัฏฐ์หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคน สุดท้ายจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อยู่ที่การลงมือทำนะคะ หากใครใช้วิธีนี้แล้วได้ผล ลองกลับมาแชร์กันดูค่ะ คุณอาจจะพบเจอบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณก็ได้ และนี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ และในเร็วๆนี้นะกำลังจะเปิดคลาสออนไลน์ค่ะ ที่เราจะได้ไปพบกับตัวตนที่แท้จริง และการแก้ปัญหาอย่างถึงแก่นแท้ของข้างใน ปัญหาที่แก้แล้วจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกวัน หากสนใจสามารถ inbox สอบถามได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ